สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตเกม Grow a Garden ซึ่งไอ้ข้างหลังเนี่ยผมก็คือเอ่อมันจะเป็นอีเวนต์ใหม่ครับที่ถูกเพิ่มเข้ามา ใช่ครับ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับเอ่ออีเวนต์พระจันทร์นั่นแหละ แต่แต่ว่ามันจะเป็นอีเวนต์ผึ้งแทนนะ ซึ่งก็ต้องรอเหมือนกัน แล้วมันก็มีร้านค้าเหมือนกันด้วย เนี่ยครับ ร้านค้าเหมือนกันเป๊ะเลย หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามันแต่มันไม่ได้ใช้เงินซื้อนะ มันใช้พวกค่าน้ำผึ้งอ่ะ ใช่ ค่าน้ำผึ้งที่มันอยู่ตรงมุมขวาข้างล่างเอ้ยมุมซ้ายข้างล่างอะ แล้วก็อีกอย่างครับ ตัวทางตัวเกมเนี่ยได้ทำการเพิ่มสถานะใหม่มาสามสถานะ แล้วก็ไออันที่สามใช่ไหมสะ ไอสถานะ black hole อ่ะมันจะเป็นสถานะแบบ เออผมไม่แน่ใจมันมันสุ่มเกิดเหมือนดิสโก้อะตอนที่จะมาตอนอัปเดตอะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาตอนไหนอะ เพราะว่ามันยังไม่มันยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดอะว่ามันจะเกิดตอนไหนนะ และอันนี้ก็คือที่ขยายของตกแต่งนะครับ ซึ่งก็ราคาแพงใช้ได้เลยนะครับ เออสำหรับคนมีงบนะครับ เออใช่ใช่ครับ เอ๊ะผมตัดไปแล้วนะครับ นี่ครับคืออีเวนต์มาเรียบร้อยครับ อันนี้ก็คืออีเวนต์แบบ พวกน้ำผึ้งนี่ครับ สถานะ pollinate ครับ ก็คือสถานะเกสรนั่นแหละ ไม่รู้จะอ่านถูกไหมนะไอ้ pollinate อะ ไม่รู้ว่าต่างชาติเขาอ่านว่าไงนะ แต่ว่าผมจะอ่านว่า pollinate เอาเรียกว่าเกสรแล้วกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะผมกำลังหาอยู่ว่ามันอยู่ไหนวะ เออพิมพ์ไปแล้วกัน อ่ะ พิมพ์ตัวย่อไป นี่ไงนี่ไงเจอละเจอละ อันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าไอสถานะ pollinate นี่เป็นไงนะครับ คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ สีก็ออกคล้ายๆกับโกครับ แต่มันไม่ใช่โกครับอ่ะเอามาแลกเลยครับ นี่ครับ ถ้าแลกเต็มก็คือเนี่ย มันจะทำให้คุณต้องรอประมาณสักสามนาที ถึงคุณเนี่ยจะได้ไอ้พวกเงินนี่มาครับไอ้เงินน้ำผึ้งอะนะครับ โอเคทีนี้ผมก็ตัดทำการตัดมานะครับ ซึ่ง มันจะเกี่ยวกับน้ำหนักของผลไม้คุณด้วยนะครับ หรือพวกพืชผักอะไรสักอย่างอะนั่นแหละ มันจะเกี่ยวกับพวกนี้ด้วย ซึ่งถ้าคุณเนี่ย แลกประมาณ เอ้ยสมมติไม่สมมติสมมติว่าถ้าแบบคุณมีผลไม้เนี่ยหนักสิบขีด เอ้ยสิบกิโลกรัมอะ มันจะแบบ เออมันจะแบบ เออต้องรอเวลาของผมอะแต่ว่าที่ผมเก็บมาเนี่ยมันน้ำหนักแตกต่างกันนะครับ อันนี้คือสามขีดสามขีดแล้วก็สามขีด เอ้ยไม่ใช่ดิสามกิโลกรัม นี่กูติดขีดอะไรเนี่ยเฮ้ย กูไม่ได้ขีดอะไรเลยนะเว้ย โอเคมันว่าผมพูดผิดแล้วกัน ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย ขอขออภัยด้วย โอเคตอนนี้จะมาแล้วครับนี่ครับ มาแล้วครับ ให้คุณเก็บ ให้คุณเก็บเลยนะครับ นี่ครับ กดเก็บเลย แล้วคุณก็จะได้เงินมา แล้วก็คุณเนี่ยก็มาดูได้ว่ามันมีอะไรขายมั่ง ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ ก็มีแบบพวกของตกแต่ง หรือพวกไข่ พวกสปริงเกอร์ พวกผลไม้ ต้นอะไรอย่างเออ ให้คุณเลือกซื้ออ่ะ ขอให้คุณมีเงินแบบเงินผึ้งอ่ะ เออแหละ ทีนี้ผมก็จะมาใส่นะครับ นี่ครับสามกิโลกรัม ใส่กดใส่เข้าไป นี่ มันก็ได้สามกิโลกรัมนะครับ ไปเป็นหกกิโลกรัมเอาเรียบร้อยครบละ ทีนี้ก็คุณ คุณก็ต้องรอนะครับ เอาล่ะ นี่ครับ กดเก็บ ปุ๊บ เรื่องสามสิบน้ำผึ้ง แล้วก็กดแรกอีก นี่ครับเต็ม ซึ่งมันเกี่ยวกับน้ำหนักด้วย น้ำหนักก็คือ เออไม่ใช่ดิกิโลกิโลกรัมอ่ะนั่นแหละ อ๋อใช่ แล้วเดี๋ยวผมจะแบบ เออ เออกดผิด เออเอาเป็นว่างั้น เดี๋ยวผมจะพามาดูราคาของนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็เอ่อ Honey วอกวอกเลเนี่ย เอ่อมีราคาสิบน้ำผึ้ง อันนี้ Honey Torch มีห้าน้ำผึ้ง แล้วก็ Bee Chair ก็มีใช้ใช้ห้าน้ำผึ้ง แล้วก็ Honey Crop ใช้สามน้ำผึ้ง อันนี้คือของตกแต่งนะครับ ซึ่งยังไม่ค่อยทราบราคาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยยังผมยังจำราคาไม่ค่อยได้เนี่ยก็มีของตกแต่งประมาณนี้แหละครับ แล้วก็อันนี้คือไข่นะครับ ใช้จำนวนเอ้ยใช้เอ่อน้ำผึ้งสิบแปดน้ำผึ้งนะครับ อันนี้คือพวกสัตว์นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าพวกมันเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับเริ่มมีตัวแรกเลยครับ เอ่อเอ้ยไม่ดิสองตัวแรกเลยครับ เพราะว่ามันก็ความสามารถคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนให้แบบเอ่อผลของเราเนี่ยกลายเป็น เอ่อสถานะผสมเกสรนั่นแหละเชิงระยะเวลาก็แตกต่างกันสิ้นเชิงเลยหมีมันจะทำให้แบบตีสถานะ เอ่อน้ำผึ้งแต่ว่าไม่ใช่ผสมเกสรนะ เป็นสถานะน้ำผึ้ง แล้วก็ตัวนี้เอ่อ Petal Bee ก็คือจะมีสอง passive เออใช่ผมลืมบอกไปก็คือเอ่อไอ้เจ้าสถานะน้ำผึ้งเนี่ยมันไม่สามารถเอามาแลกตรงนี้ได้นะนั่นแหละ มันต้องเป็นสถานะแบบผสมเกสรท่านถึงจะเอามาแลกได้ อันนี้แหละครับเนี่ย สถานะผสมเกสร ซึ่งผมก็มีรูปให้ดูนะว่าไอสถานะน้ำผึ้งเป็นไงนะนี่เป็นอย่างเป็นอย่างนั้นครับ เอาเป็นว่าก็ไปที่ตัวของ Petal Bee เลยนะครับ Petal Bee เนี่ยก็จะมีสองเอ่อ passive ก็คือ หนึ่งเนี่ยมันจะทำให้แบบเอ่อตัวของแบบพืชผักของเราเนี่ยติดสถานะ poly poly pollinate ก็ passive ที่สองเนี่ยมันจะทำให้เก็บดอกไม้แบบดอกไม้อะไรก็ได้อะเก็บไปปุ๊บมันจะมีโอกาส หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่หายไป แล้วก็ตัวของ Queen Bee เนี่ยก็จะมีสอง passive เหมือนกัน ก็คือ passive แรกก็คือทำให้ พืชผักของเราเนี่ยติดสถานะผสมเกสร ทุกๆ ยี่สิบห้า นาที และ passive อีกอันนึงก็คือทำการ เอ่อ reset cooldown ของสัตว์ที่อยู่ในสวนเรา ก็แบบสมมุติว่า เออจะพูดว่าไงดีนะ สมมุติว่า ใช้ passive มันไปแล้ว แล้วกบมันก็ถูกรี cooldown ใหม่ นั่นแหละ คือ passive ของไอ้ตัวนี้แหละก็ต่อมาก็คือนี่ครับ มันคือสปริงเกอร์ที่ทำให้แบบ ติดสถานะน้ำผึ้งก็เหมือนไอ้เจ้าหมีนั่นแหละ แต่แค่มันจะอยู่ เอ่อได้น้อยกว่า ไม่ก็นานกว่ามั้ง แต่ว่าก็มีสถานะคล้ายๆกันนั่นแหละ แล้วก็ต่อมาก็คือนี่ครับ เอิมเดี๋ยว เอออยู่นะ เอออยู่ตรงไหน เออเดี๋ยวแป๊บนึง เออเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเนี่ย มันคือ Hive Fruit Seed มันเป็นมันเป็นระดับ Device แล้วก็นี่คือ Nectarine Seed ซึ่งมันก็ต้องใช้น้ำผึ้งซื้อเหมือนกัน ซึ่งผมรู้แค่ไอเนี่ย เออมันใช้สี่สิบน้ำผึ้ง และผมก็น่าจะมีถึงนั่นแหละ เอาเป็นว่าก็แบบนั่นแหละ แล้วก็นี่คือนี่ครับของใหม่เลยครับ มันเป็นพืชแบบพืชดอกไม้อ่ะ แบบสูงสุดก็คือทานตะวันนั่นเอง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใครสุ่มได้นี่คือดวงดีสุดๆเลยเลย ถ้าใครสุ่มได้อันไหนเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่า ได้ผลอันไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อน อ่ะ เดี๋ยวใส่เข้าไปใหม่ อ่ะ ซึ่งอีเวนต์เนี่ยมันก็ง่ายกว่าอีเวนต์มูมูลิตอีก ใช่ครับ มันง่ายกว่าจริงๆครับ คือมันง่ายง่ายจริงๆอ่ะ ง่ายจริงๆอ่ะเออ นั่นแหละครับ มันง่ายจริงๆครับ คุณว่าไหมมันง่ายนะเว้ย คือมันมา มันมาปุ๊บ มันมีตั้งหลายอันให้คุณให้คุณเก็บอะ ซึ่ง เอ่อ อัปเดตน่าจะมีประมาณนี้แหละ แล้วผมก็มีเพื่อนที่ผมอยากได้ก็คือ นี่ครับ High Fruit Seed โคตรอยากได้อะ เอาเป็นว่าผมก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย